ขณะนี้มีฝนฟ้ากระจองขนาย เอ้ย ขนองกระจายไปทั่วทุกพื้นที่นะคะ โปรดระวังสุขภาพของท่านด้วย และนี่คือทีวี 890 องศา สวัสดีค่ะ พ่อครับพ่อครับ ผมขอดูการ์ตูนได้ไหม เบื่อฟังข่าวอ่ะ ได้สิลูก ขบวนการหมีน้อยพิทักษ์โลกมาแล้วครับ เด็กๆเป็นกำลังใจให้ฮีโร่ของเรากันนะครับ สนุกสนุก หนูขอเปลี่ยนช่องนะการ์ตูนกระต่ายน้อยแสนซนมาแล้ว เฮ้ย พี่ดูอยู่นะ เปลี่ยนได้ไงอะ การ์ตูนพี่มันน่าเบื่อนี่นา โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทะเลาะกัน ทะเลาะกันเดี๋ยวพ่อเปิดดูข่าวต่อนะ กับข้าวเสร็จสักทีหยุดทะเลาะกันได้แล้ว แม่จะดูช่องนี้
The Face Thailand คนที่ 2 ของประเทศไทย จะได้ร่วมงานกับแบรนด์เครื่องสำอางแฟชั่นระดับโลก
สตรองค่ะพี่ลูกเกดกรี๊ดสตรองสตรองเฮ้อ แม่แย่งดูเดอะเฟสอีกแล้ว
Strong, strong, stronger, stronger. Look at me.